ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่ 66 อนาคตภัย เวลาผ่านไปอีก1 เดือน พระเจริญก็ได้สำเร็จฌานโดยการเจริญปฐวีกสิณ เมื่อได้ปฐวีกสิณเสียอย่างหนึ่งแล้ว ภูตกสิณอีก3อย่างที่เหลือก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับท่าน เพราะเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นอัปปนาสมาธิ ย่อมทำอะไรได้หมด อย่างที่เณรดิ่งพูดไว้สมัยที่ท่านเป็นเด็กซุกซน จนกระทั่งมาเป็นพระเจริญก็ยังจำได้ไม่ลืมเลือน คุณเก่งมาก ยังไม่เคยมีลูกศิษย์คนไหนของฉันทำได้อย่างคุณ เท่าที่ผ่านมาคนที่ได้เร็วที่สุดคือ1 ปี บางคนก็หลายปีกว่าจะได้ แต่ส่วนมากมักจะเลิกราไปเสียกลางคัน เพราะละความเพียร หลวงพ่อเดิมออกปากชมศิษย์คนสุดท้าย แต่ยากเหลือเกินนะครับหลวงพ่อ ผมเองก็เกือบๆจะท้อถอยเสียหลายครั้ง อาศัยที่เคยลำบากมาก่อน เลยมุมานะทำจนสำเร็จ แต่จะว่าไปแล้วมันก็ยากเฉพาะตอนฝึกเท่านั้น พอได้เสียแล้วมันก็ง่ายนิดเดียว พระหนุ่มพูดจากประสบการณ์ เขาเรียกว่ายากแท้แต่ไม่เคยยังไงล่ะ หมายความว่าอย่างไรครับ ผู้อ่อนวัยกว่าไม่เข้าใจ ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละ อะไรที่ว่ายากนั้นเพราะเราไม่เคย แต่ถ้าฝึกจนเคยแล้วมันก็เป็นเรื่องง่าย เหมือนกับที่คุณเรียนกสิณนั่นไง ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าต่อไปนี้ผมจะทำอะไรได้หมดอย่างที่เณรดิ่งว่าใช่ไหมครับ ถูกแล้ว แต่ฉันอยากให้คุณสังวรไว้ว่า การจะนำไปใช้นั้นต้องพิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน เพราะหากนำไปใช้ในทางที่ผิด ก็เท่ากับสะสมบาปกรรมไว้ แบบนี้สู้ไม่ได้เสียเลยยังจะดีกว่า อีกประการหนึ่งที่ฉันขอเตือนก็คือ ของอย่างนี้เมื่อมีได้ก็เสื่อมได้ เพราะยังเป็นโลกียะ ต้องปฏิบัติต่อจนถึงขั้นโลกุตระจึงจะไม่เสื่อม ผมไม่เข้าใจครับ หลวงพ่อเดิมมองหน้าภิกษุหนุ่ม และรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเข้าใจ จึงยังไม่อธิบายต่อ ภิกษุรูปนี้อายุยังน้อย ยังไม่สนใจเรื่องที่จะปลีกตัวออกจากวัฏสงสาร และที่สำคัญคือ ศรัทธายังอ่อน ต้องรอให้ศรัทธาแก่กล้ากว่านี้ จึงจะก้าวต่อไปจนถึงขั้นโลกุตระได้ วัยหนุ่มแน่นเช่นเขาสำเร็จถึงขั้นนี้ก็ดีถมไปแล้ว เห็นท่านไม่ตอบพระหนุ่มก็มิได้เซ้าซี้ให้ท่านอธิบาย ด้วยคิดว่ารู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้คุณยังมองไม่เห็นประโยชน์ แต่วันข้างหน้าคุณจะได้เห็นแน่นอน พูดเหมือนรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ เงียบกันไปครู่หนึ่ง ภิกษุชราก็ถอนหายใจ คล้ายมีความกังวลลึกๆ ภิกษุหนุ่มจึงถามขึ้นว่า หลวงพ่อถอนหายใจทำไมหรือครับ ฉันรู้สึกเป็นห่วงอนาคตนะสิคุณ เป็นห่วงว่าในอนาคตจะหาพระดีๆมาสืบต่อพระศาสนาไม่ได้ ท่านถอนหายใจอีก แบบนี้เขาเรียกว่าห่วงพระศาสนาครับหลวงพ่อ ไม่ใช่ห่วงอนาคต ผู้อ่อนวัยกว่าตั้งใจยั่ว หมายให้ท่านคลายกังวล หากภิกษุชรายังคงนิ่ง สายตามองไกลออกไปในความมืด พระเจริญเห็นอาการผิดปกติเช่นนั้น ก็ใจเสีย ความกลัวที่ซ่อนลึกอยู่ในใจกำลังผุดขึ้นมา ท่านกลัวหลวงพ่อเดิมจะละสังขาร ไม่ต้องกลัว ฉันยังไม่ตายง่ายๆหรอก ภิกษุวัยร้อยเศษพูดขึ้น พระเจริญถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ฟัง เกรงจะถูกตำหนิว่าคิดอกุศล จึงพูดกลบเกลื่อนว่า หลวงพ่อไม่เคยมีอาการอย่างนี้มาก่อน ผมก็เลยใจไม่ดี ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าหลวงพ่อจะอยู่ไปอีกนานๆใช่ไหมครับ ฉันก็ว่าจะอยู่ไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ ผู้อาวุโสกว่าเป็นฝ่ายยั่วบ้าง แทนที่จะยั่วตอบพระหนุ่มกลับถามว่า เหตุใดหลวงพ่อจึงห่วงพระศาสนาแล้วครับ ผมไม่เห็นว่าจะน่าห่วงตรงไหนเลย ก็ทำไมจะไม่ให้ห่วงล่ะ เพราะฉันรู้ว่าในอนาคตจะหาพระดียาก จะมีพวกโกนหัวห่มผ้าเหลืองมาหากินกับพระศาสนา พวกที่ตัวเป็นพระแต่ใจเป็นมาร ถึงเวลานั้นผู้คนก็จะเสื่อมถอยด้อยปัญญา หันไปยึดมารเป็นสรณะ เรียกว่าทิ้งพระไปหามาร น่าสมเพช ท่านส่ายหน้าช้าๆ และถอนหายใจอีกครั้ง เห็นพระหนุ่มไม่พูดว่ากระไร จึงปรารภต่อไปว่า มันก็ตรงกับพุทธธรรมนายนั่นแหละ คุณรู้ไหม พระพุทธองค์ทรงทำนายไว้ว่าอย่างไร ไม่ทราบครับ คือคำตอบ แล้วอยากรู้ไหม อยากครับ พูดเพื่อจะเอาใจอีกฝ่ายเสียมากกว่า ถ้าเช่นนั้นก็ตั้งใจฟัง เรื่องนี้พระองค์ตรัสไว้ในทุติยปัณณาสกะพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ทรงแสดงอนาคตภัย5ประการ ตรัสไว้ถึง4พระสูตร อนาคตภัยหมายถึงภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ทรงแสดงไว้ถึง4พระสูตร พระสูตรละ5ประการ รวมเป็น20และที่ทำให้ฉันกังวลมากที่สุดคือประการที่4และ5ในพระสูตรที่3ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ว่า ในอนาคตภิกษุทั้งหลายจะไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา เมื่อเป็นเช่นนี้เวลามีผู้อื่นแสดงพระสูตรที่พระตถาคตตรัสไว้ มีอรรถลึกซึ้งเป็นโลกุตระ ภิกษุเหล่านั้นจะไม่ตั้งใจฟัง ทั้งไม่เห็นเป็นเรื่องที่ควรจะท่องจำศึกษาหรือปฏิบัติตาม แต่เมื่อมีผู้อื่นแสดงพระสูตรที่กวีแต่งไว้ ประพันธ์เป็นบทกวีไพเราะ มีสำนวนสละสลวยเป็นคำสอนของสาวก เป็นเรื่องนอกพระศาสนา ภิกษุเหล่านั้นจะตั้งใจฟังและเห็นเป็นเรื่องที่ควรท่องจำศึกษาและปฏิบัติตาม นี้เป็นภัยในอนาคตข้อที่4ของพระสูตรที่3หมายความว่าอะไรที่เป็นพุทธพจน์เขาจะไม่ยอมรับ แต่จะไปรับสิ่งที่ไม่ใช่พุทธพจน์ใช่ไหมครับ พระหนุ่มถาม เป็นอย่างนั้น ของจริงเขาไม่เอาไปเอาที่ไม่จริง เพราะเขาไม่อบรมศีลสมาธิปัญญาจึงรับของจริงไม่ได้ รับได้แต่ของไม่จริง เพราะมันถูกกับนิสัยของเขา ถูกแล้วเพราะเหตุนี้จึงพากันบิดเบือนพระธรรมวินัยเพราะของสูงตัวเข้าไม่ถึงก็เลยดึงให้ต่ำลงต้องการทำให้พระธรรมเละพระวินัยเลอะ แต่พระธรรมวินัยเป็นของบริสุทธิ์ใครจะทำอย่างไรก็มัวหมองไม่ได้ จิตของผู้กระทำนั่นแหละจะมัวหมอง และเมื่อจิตมัวหมองเขาก็ต้องไปอบายเพราะพระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ชัดว่า จิตเตสังกิลิเถ ทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติย่อมเป็นที่หมาย คนพวกนี้เมื่อตายก็ต้องไปตกนรก ในอนาคตพระสงฆ์องค์เจ้าจะไปตกนรกกันมากเพราะไม่เคารพพระธรรมวินัยเมื่อไม่เคารพก็จะพากันประกอบกรรมอันชั่วช้าเลวทราม นั่นสิครับผมถึงไม่อยากเป็นพระเพราะกลัวจะตกนรกอย่างที่หลวงพ่อว่า พระเจริญได้ทีที่จะพูดเรื่องสึก แต่ฉันมั่นใจว่าคุณจะเป็นพระที่ดีและช่วยสืบต่อพระศาสนาให้ถาวรสืบไป เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตแล้ว หลวงพ่อเดิมก็ได้ทีอีกเหมือนกัน หลวงพ่อครับ อนาคตภัยประการที่ห้ามีว่าอย่างไรครับ ท่านรีบเปลี่ยนเรื่องถามขืนพูดเรื่องเดิมก็รังแต่จะเข้าเนื้อ ถึงคุณไม่ถามฉันก็กำลังจะบอกอยู่พอดี อนาคตภัยประการที่ห้านั้นพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ในอนาคตภิกษุทั้งหลายจะไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา เมื่อเป็นเช่นนี้พระเถระจะเป็นผู้มักมากมีความประพฤติย่อหย่อน จะเป็นแนวหน้าในการล่วงละเมิด ทอดธุระในการอยู่วิเวกจะไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ส่วนอนุชนรุ่นหลังก็จะถือภิกษุเหล่านั้นเป็นตัวอย่าง แล้วทำตัวเป็นผู้มักมาก มีความประพฤติย่อหย่อนเหมือนกัน จะเป็นแนวหน้าในการล่วงละเมิด ทอดธุระในการอยู่วิเวกจะไม่ปรารภความเพียรเพื่อเข้าถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง นี่แหละภายในอนาคตที่ยังไม่เกิดในปัจจุบันแต่จะเกิดในอนาคตต่อไป พระพุทธองค์ทรงเตือนให้ภิกษุทั้งหลายควรจับตามองภัยเหล่านี้เพื่อให้รู้ทันเมื่อรู้ทันแล้วให้พยายามกำจัดเสียให้สิ้นไป เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจะต้องอยู่ต่อไปอีกนานๆเพื่อจะได้จับตามองเพื่อให้รู้ทันและกำจัดให้สิ้นไป พระเจริญสรุปอย่างรวดเร็ว ถึงไม่มีฉันคุณก็ทำได้ บอกฉันสิว่าคุณจะรับช่วงหน้าที่อันนี้ ฉันจะได้หายกังวล ถ้อยคำของภิกษุชราทำให้พระหนุ่มพูดไม่ออก ใจหนึ่งอยากจะรับปากเพื่อให้ภิกษุชราคลายกังวล แต่อีกใจท่านก็ไม่ต้องการดำรงอยู่ในสมณเพศ ภาพหลวงตาวัดตโนดยังตราตรึงฝังแน่นอยู่ในจิตใจ คนผู้นี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ท่านเกลียดพระ ว่ายังไงล่ะ รับปากกับฉันสิว่าคุณจะไม่สึก หลวงพ่อเดิมคาดคั้น ภิกษุหนุ่มจึงพูดด้วยความเกรงใจว่า ขอเวลาให้ผมตัดสินใจสักวันสองวันนะครับหลวงพ่อเพราะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม ถ้าผมรับปากไปแล้วแต่ทำไม่ได้ดังที่ว่าก็จะเสียสัจจะ ถึงอย่างไรผมก็ยังยึดถือเรื่องเสียชีพอย่าเสียสัตย์ครับ ดีมากฉันชอบคนอย่างนี้ คนที่ไม่ตกปากรับคำกับใครง่ายๆ ปกติของคนไทยคือมีนิสัยชอบรับปากง่ายเสร็จแล้วก็เปลี่ยนแปลงภายหลัง แต่ดูคุณไม่เหมือนคนอื่นๆแปลว่าผมเป็นคนไม่ปกติ หลวงพ่อว่าผมไม่ปกติหรือเปล่าครับ พระหนุ่มแกล้งยั่วทั้งที่ไม่มีแก่ใจจะยั่ว หลวงพ่อเดิมไม่ใส่ใจต่อคำยั่วเย้าหากพูดเป็นงานเป็นการว่า คุณอย่าไปเอาเจ้าหลวงตาทุศีลรูปนั้นมาเป็นอารมณ์เลย นั่นแหละมารศาสนาตัวจริงละ อย่าคิดว่าคนโกนหัวห่มผ้าเหลืองจะต้องเป็นพระเสมอไป ความเป็นพระมิได้อยู่ที่เครื่องแบบแต่อยู่ที่ใจดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่ใจโบราณท่านว่าไว้ แต่ใจมันดูยากนี่ครับหลวงพ่อเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้เป็นพระคนนี้เป็นมาร พระหนุ่มแย้ง ไม่ยากหรอกคุณจำไม่ได้แล้วหรือที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า คนเราจะทำอะไรใจจะต้องมาก่อน เมื่อใจคิดอย่างไรก็จะแสดงออกมาทางกายทางวาจา ฉะนั้นจะดูว่าคนไหนเป็นพระคนไหนเป็นมารก็ต้องดูที่ข้อวัดปฏิบัติขอให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ในการข้างหน้าพระแบบหลวงตาวัดตโนดจะมีจำนวนมากขึ้น และพระดีๆอย่างคุณจะหายากสุดยาก เพราะอย่างนี้แหละฉันถึงไม่อยากให้คุณศึกหาลาเพศ ท่านวกกลับมาเรื่องเดิมอีกภิกษุผู้มาจากต่างถิ่นเริ่มจะใจอ่อน จึงพูดแบ่งรับแบ่งสู้ว่าหลวงพ่อครับหากการครองเพศบรรพชิตของผมจะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาดังที่หลวงพ่อตั้งความหวังไว้ผมก็จะตรึกตรองอย่างรอบคอบอีกครั้ง ขอเวลาผมตัดสินใจสัก2 วันนะครับ ตกลง เอาละฉันหายกังวลแล้ว อันที่จริงฉันไม่น่าจะต้องมากังวลอะไรเพราะฉันเอาตัวรอดได้แล้ว เพียงแต่เป็นห่วงพระศาสนาเท่านั้น ท่านต้องการจะบอกว่าจิตของท่านเป็นโลกุตระแล้วจึงตัดความกังวลในเรื่องของตัวเองได้ แต่น่าเสียดายที่จิตของพระหนุ่มยังเป็นโลกิยะ จึงมิอาจเข้าใจในสิ่งที่ท่านพูด เวลา5 ทุ่ม ภิกษุผู้มาจากถิ่นไกลจึงลากลับกุฏิของตน สมภารวัดหนองโพรู้สึกเบาใจที่ได้ทำหน้าที่ของท่านเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ท่านรู้ว่าพระเจริญจะต้องไม่สึก ท่านเห็นว่าภิกษุรูปนี้จะเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้กับพระศาสนา เพราะเขาเป็นผู้อบรมกาย อบรมศีล อบรมจิตได้แล้ว ยังเหลือแต่อบรมปัญญาอีกอย่างเดียว ที่เขาจะต้องทำ และสิ่งนั้นก็ไม่ยากสำหรับเขา เพราะบุคคลที่มีจิตอบรมดีแล้ว ย่อมเกิดพลังที่เรียกกันว่าพลังจิต จิตที่มีพลังนี้สามารถจะนำไปใช้งานได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นงานทางให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์หรืองานทางปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งก็ตาม ถึงกุฏิที่พัก ภิกษุวัย21จึงสรงน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ด้วยตั้งใจจะปฏิบัติกรรมฐานตามที่ได้เรียนมาจากพระครูสิงหราชมุนี ท่านต้องการใช้กรรมฐานเป็นตัวตัดสินว่าจะอยู่หรือจะไป คืออยู่ครองสมณเพศ หรือไปเป็นคฤหัสถ์ สรงน้ำและครองไตรจีวรเรียบร้อยแล้ว จึงเริ่มปฏิบัติด้วยการเดินจงกรม ซึ่งท่านคิดท่าเดินขึ้นมาเอง คือก้าวเท้าขวากำหนดพุทธ ก้าวเท้าซ้ายกำหนดโธ เดินอยู่1 ชั่วโมงจึงกำหนดนั่ง แต่แทนที่จะกำหนดพุทธหายใจเข้า โธหายใจออกดังที่เคยปฏิบัติ ท่านกลับเปลี่ยนมากำหนดประยงแทน คือประหายใจเข้า ยงหายใจออก บุคคลเดียวในเวลานี้ที่ทำให้ท่านอยากสึกคือแม่ประยง ท่านจะต้องทดสอบให้รู้ในคืนนี้ว่า แม่ประยงจะอนุญาตให้ท่านบวชต่อ หรือจะให้สึกออกมาแต่งงานกับหล่อน ภิกษุวัยย่าง22นั่งกำหนดประยงประยง จนกระทั่งจิตเป็นอุปจารสมาธิ จึงเห็นนิมิตเป็นภาพของแม่ประยง ดูหล่อนสวยงามกว่าทุกครั้งที่เห็น ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า งามไม่มีที่ติ ผมของหล่อนดกดำสลวยยาวประบ่า ผิวพรรณนวลละออ ปากแก้มคิ้วคางดูงามไปหมด หล่อนยิ้มหวานเห็นฟันขาวซี่เล็กๆเรียงอย่างเป็นระเบียบ งามจริงหนอ ท่านนึกชม แล้วเพ่งพิศตั้งแต่ปลายผมลงมา ผมหล่อนเป็นมันดำขลับ ช่างงามอะไรเช่นนั้น ฉับพลันผมดกดำนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีขาวทั้งศีรษะ ท่านรำพึงว่า คนงามถึงผมงอกแล้วก็ยังงาม และแล้วผมของหล่อนก็ร่วงลงมากองที่เท้า เหลือแต่ศีรษะล้านเลี่ยน ถึงจะไม่มีผมหล่อนก็ยังงาม ดูฟันสิสวยราวกับไข่มุก ทันใดนั้นฟันของแม่ประยงก็ร่วงลงมากองรวมกับผม ทำให้แก้มยุบลงไปทันใด ถึงหล่อนจะไม่มีฟันแต่ผิวพรรณหล่อนก็ยังงามอยู่ดี ผิวนวลผ่องกลับเหี่ยวย่นลงราวกับแกล้ง ภิกษุหนุ่มไม่ยอมแพ้คงรำพึงต่อไปว่า ดูสิถึงผิวจะเหี่ยวย่นแต่รูปร่างก็ยังงดงาม และแล้วรูปร่างงามนั้นก็เหลือแต่โครงกระดูก ภิกษุวัยย่าง22ยังคงรำพึงต่อไปว่า คนมันจะงามถึงจะเหลือแต่โครงกระดูกก็ยังดูงามวินาทีนั้นโครงกระดูกก็หล่นร่วงลงมากองรวมกับผมและฟัน คราวนี้ภิกษุหนุ่มมิอาจรำพึงต่อไปว่ากองกระดูกนั้นงาม ท่านได้แต่อัดอั้นอึดอัดต่อภาพที่เห็น ร่างสวยงามของแม่ประยงไม่มีหลงเหลืออยู่นอกจากกองกระดูกที่หาความงามมิได้ น่าเสียดายที่บารมีของพระเจริญยังไม่ถึงขั้น ด้วยว่ายังมิได้อบรมปัญญา มิฉะนั้นแล้วท่านคงจะยกจิตขึ้นพิจารณาไตรลักษณ์เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของสังขารธรรม ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตก็จะก้าวข้ามจากโลกิยะไปสู่โลกุตระเพราะเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในกองการสังขารทั้งหลาย แต่ถึงแม้จะมิได้บรรลุถึงขั้นโลกุตระท่านก็ตัดสินใจได้แล้ว ท่านจะยังไม่ลาสิกขาก่อน จะอยู่ช่วยงานพระศาสนาไปสักระยะหนึ่งแล้วจึงค่อยสึกหากแม่ประยงรอได้ท่านก็จะแต่งงานกับหล่อน แต่ถ้ารอไม่ได้หล่อนจะไปแต่งกับชายอื่นท่านก็ไม่ขัดข้อง ปวงสตรียังมีอีกมากมาย รอให้ท่านได้คาถาเด็ดๆจากหลวงพ่อเดิมเสียก่อน แล้วพวกสาวๆก็จะวิ่งมาหาเองโดยไม่ต้องพึ่งคาถาของหลวงตาอุ้ยที่ท่านยังจำได้แม่นยำ โอมขี้พึ่งขี้พังสาวนั่งบนตอเส้งสาวไม่มาเราต้องไปหามันเอง คนอย่างพระเจริญไม่จำเป็นต้องไปหาสาว เดี๋ยวสาวก็วิ่งมาหาเอง ไม่เชื่อก็คอยดู